โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมตั้งอยู่เลขที่ 88/7 หมู่ 10 ตำบลนครสวรรค์ตก ถนนนครสวรรค์พิษณุโลก อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ในปีการศึกษา 2567 มีจำนวน 68 ห้องเรียน มีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 1,468 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 1,182 คน รวมทั้งสิ้น 2,650 คน บริหารงานโดยนายพงเทพเจริญไทยและรองผู้อำนวยการ 4 ท่าน ซึ่งแบ่งการบริหารออกเป็น 4 ฝ่าย และมีบุคลากรครูและครูอัตราจ้างจำนวน 129 คน มีผลการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษาดังนี้ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ได้มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และบริบทของชุมชน โดยคำนึงถึงแนวทางการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะ ความรู้ และคุณลักษณะที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ 21 โดยมีรูปแบบในการจัดการศึกษาที่เสริมสร้างสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้ โดยนำหลักสูตรสถานศึกษามาจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โครงการสอน โดยเน้นกระบวนการศึกษา ฝึกเน้นให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ให้นักเรียนมีส่วนร่วมมีการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ มีการกำหนดแนวทางการวัดผลและประเมินผลที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงพัฒนาการของผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการใช้เครื่องมือวัดผลที่สอดคล้องกับธรรมชาติของแต่ละรายวิชาและลักษณะของผู้เรียน จากการดำเนินงานที่กล่าวมานั้น ส่งผลให้ผลการประเมินมาตรฐานที่ 1 มีผลการประเมินดังนี้ ด้านความสามารถในการอ่านเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณตามเกณฑ์ของแต่ละระดับชั้น มีผลการประเมินสูงกว่าเป้าหมาย ด้านความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหา มีผลการประเมินตามค่าเป้าหมาย การมีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม มีผลการประเมินสูงกว่าเป้าหมาย การมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีผลการประเมินสูงกว่าเป้าหมาย ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีผลการประเมินสูงกว่าเป้าหมาย การมีความรู้ ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ มีผลการประเมินสูงกว่าเป้าหมาย สรุปภาพรวมประเด็นการพิจารณาที่ 1.1 ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน มีผลการประเมินสูงกว่าเป้าหมาย ประเด็นพิจารณาที่ 1.2 ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีผลการประเมินดังนี้ การมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนด มีผลการประเมินสูงกว่าเป้าหมาย ด้านความภูมิใจในท้องถิ่น และความเป็นไทย มีผลการประเมินสูงกว่าเป้าหมาย การยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่าง และความหลากหลาย มีผลการประเมินสูงกว่าเป้าหมาย ด้านสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม มีผลการประเมินสูงกว่าเป้าหมาย ด้านอัตลักษณ์สถานศึกษากลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรตินวมินทราชูทิศ มีผลการประเมินสูงกว่าเป้าหมาย สรุปภาพรวมประเด็นการพิจารณาที่ 1.2 ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน มีผลการประเมินสูงกว่าเป้าหมาย จึงสามารถสรุปผลการประเมินมาตรฐานที่ 1 มีผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ใช้นวัตกรรมการบริหาร พัฒนาครูสู่อนาคตโดยใช้นวมินทร์โมเดลที่มีประสิทธิภาพนั้นส่งผลให้นักเรียนมีการพัฒนาศักยภาพตามที่สถานศึกษากำหนด มีเป้าหมายวิสัยทัศน์และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา สามารถปฏิบัติได้จริง โดยการจัดการประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การประชุมผู้ปกครอง และการประชุมเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน เพื่อชี้แจงนโยบายต่างๆของหน่วยงานต้นสังกัด และนโยบายการบริหารงานของโรงเรียน เพื่อส่งเสริมความร่วมมือในการแก้ปัญหานักเรียน แลกเปลี่ยนความรู้ในการพัฒนาการศึกษาของนักเรียน ให้ความสำคัญกับการพัฒนาความสามารถของคณะครูในการใช้สื่อและเทคโนโลยีดิจิทัล ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการถ่ายทอดความรู้และส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนให้มีความทันสมัยและเหมาะสมกับยุคดิจิทัล โดยจัดให้มีการอบรมพัฒนาศักยภาพของครูผ่านการเข้าร่วมกิจกรรมอบรมจากหน่วยงานภายนอก และการจัดอบรมภายในโรงเรียน มีการยกระดับคุณภาพผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียนในทุกกลุ่มสาระ พัฒนาวิชาการและการจัดการแข่งขันทักษะต่างๆให้แก่ผู้เรียนแยกตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ ส่งเสริมอำนวยความสะดวกด้าน ICT ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมีประสิทธิภาพสูงมาใช้งานให้เกิดประโยชน์ต่อครูและผู้เรียนอย่างทั่วถึง จากการดำเนินงานที่กล่าวมานั้น ส่งผลให้ผลการประเมินมาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ มีผลการประเมินในระดับยอดเยี่ยม มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโดยฝ่ายบริหาร หัวหน้าระดับ ครูที่ปรึกษา พบนักเรียนในกิจกรรมโฮมรูมบนห้องเรียนทุกวันพฤหัสบดี มีการออกเยี่ยมบ้านทุกปีการศึกษา มีการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล ประเมินพฤติกรรมนักเรียน SDQ ประเมินความฉลาดทางอารมณ์ EQ มีการเช็คชื่อนักเรียนผ่านระบบ e-school ดำเนินงานส่งเสริมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ลงพื้นที่ตรวจค้นนักเรียนเพื่อป้องกันปัญหาเรื่องยาเสพติด บุหรี่ไฟฟ้า และการพกพาอาวุธในโรงเรียน มีการนิเทศแบบร่วมพัฒนา โดยใช้กระบวนการนิเทศ PDCA ด้วยรูปแบบ Cooperate plus P Model ผลงานที่เป็นแบบอย่างในการปฏิบัติที่ดี Best Practice และยังมีการแก้ปัญหาโดยใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนในหลากหลายมิติ เพื่อนำผลการประเมินดังกล่าวมาวิเคราะห์ ปรับปรุง และพัฒนาแนวทางการจัดการเรียนการสอน ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นในปีการศึกษาถัดไป การพัฒนาเว็บไซต์โรงเรียนและเว็บไซต์กลุ่มงานต่างๆ ให้มีความทันสมัยและเป็นปัจจุบันอยู่เสมอ งานทะเบียนวัดผลการกรอกคะแนนและการประกาศผลการเรียนออนไลน์ในระบบ SGS ระบบการแก้ผลการเรียนแบบออนไลน์ การลงทะเบียนกิจกรรมชุมนุมออนไลน์ คลังเกียรติบัตร คลังสื่อการเรียนรู้ คลังแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกโรงเรียน เว็บไซต์งานนิเทศ และวารสารร่มราชพฤกษ์มัชฌิม เพื่อเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของโรงเรียน จากการดำเนินงานที่กล่าวมานั้นทำให้สามารถสรุปผลการประเมินมาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม และมีผลการประเมินตนเองในภาพรวม อยู่ในระดับยอดเยี่ยม จากผลการดำเนินงานที่กล่าวมานั้น ส่งผลให้นักเรียนมีการพัฒนาศักยภาพตามที่สถานศึกษากำหนด มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ มีสุขนิสัย สุขภาพกายและจิตที่ดี ปลอดภัยจากสิ่งเสพติด มีสุนทรียภาพ และลักษณะด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา ได้รับการยกย่องชมเชยเป็นแบบอย่างได้ นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัล 13 เหรียญทองชนะเลิศ 46 เหรียญทอง 13 เหรียญเงิน และ 4 เหรียญทองแดง นักเรียนได้รับคัดเลือกเข้าอบรมเชิงปฏิบัติการด้านเพลง ในโครงการเวทีเยาวชน เพลง พูด ภาพ ครั้งที่ 2 ตามโครงการป้องกันการกระทำผิดในเด็กและเยาวชน จากศาลเยาวชนและครอบครัว จังหวัดนครสวรรค์ นางสาวอรพินอุบลไพร ได้รับเลือกเป็นตัวแทนจังหวัดนครสวรรค์ เข้าร่วมการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol ระดับภาคเหนือ เด็กชายณพิษสิงหัตถะ ได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ศิลปินถิ่นสวรรค์ สาขาเยาวชนผู้สืบสานศิลปวัฒนธรรม นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันหุ่นยนต์เยาวชนไทยเพื่อความเป็นเลิศ ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี รายการ Robot Farming Pro Competition ได้รับรางวัล1เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง และได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ1ในรายการ Robotic Thai Youth League 2024-2025 ครูผู้สอนมีผลงานดีเด่น และได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะสูงขึ้น นางอาทิวรใจการุณ ได้รับรางวัลกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่นประจำปีการศึกษา 2567 จากสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย ผู้บริหารมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ นางสาวรจเรศ เกษสำโรงเป็นผู้ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่นประจำปี 2567 นายพงเทพเจริญไทย ได้รับรางวัลกรรมการและเลขานุการดีเด่นประจำปีการศึกษา 2567 จากสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย โรงเรียนได้รับรางวัลผลงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษาของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ประจำปีงบประมาณ 2567 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ระดับยอดเยี่ยม โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2567 ปีที่ 4 ติดต่อกัน และโรงเรียนได้รับการประเมินและรับรองมาตรฐานการประกันคุณภาพภายนอก รอบปีพุทธศักราช 2567 ถึง 2571 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ทั้งหมดทั้งมวลที่ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทางการศึกษาของโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ที่ได้ร่วมมือ ร่วมแรง และร่วมใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถในปีการศึกษา 2567 นั้น มีผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ในภาพรวม อยู่ในระดับ ยอดเยี่ยม